ส่งงานช่วงเช้านะครับกับ All New Mazda นะครับ ตัวนี้สวยนะครับสีนี้ครับ กับตัดขอบแม็กไลเนอร์นะครับ อันนี้รถจะปีหนึ่งพอดีนะครับ ก็เป็นรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ เนี่ยครับ ใส่ไว้ดีกว่านะครับ ถอดออกก็บรรทุกลำบากนะครับ ตัดออกมันก็ดูสวยเหมือนเราไม่ใส่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นรอยอย่างนี้อันนี้สีหลุดแล้วนะครับ ถ้าถอดออกเลยก็บรรทุกลำบากครับ ใส่ไว้จะดูสวยครับ ตัดออกครับ นี่ครับ บรรทุกอะไรก็สบายครับ มองเหมือนก็ไม่ใส่ด้วยดูสวยด้วยใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เวลาเราล้างอ่ะ ปกติเวลาเราเช็ดอ่ะมันจะมีน้ำเกาะพวกเนี้ย มันเช็ดไม่แห้งครับ แต่ถ้าเราตัดออกมันจะไม่มีน้ำเกาะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเข้านะครับ ปกติมันเข้าได้อยู่แล้วครับ ไม่ตัด แต่มันมีรูระบายทุกรุ่นนะครับ เปิดทุกวันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าที่รอทำอยู่นะครับวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ครับ เดี๋ยวรอเคลียร์ให้นะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ25นะครับ เหมือนเดิมนะครับ จองคิวครับ ขอบคุณครับ